อ่าสวัสดีครับ วันนี้มี patch ใหม่อัปเดตมานะครับ ก็คือจะมีวัตถุดิบนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ส่วนอยู่ส่วนปากเนี่ย เอามาให้เราเพิ่ม option ได้นะครับผม ก็มี Tree Sprout Angu Scroll แล้วก็ Royal Guard Necklace นะครับ Protecting Cloth แล้วก็ Heart Card in Mouth แล้วก็ Seraphim Feature ดูเหมือนว่าทุกอย่างนี้จะหาได้จากไข่ Infinity ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา Enchant กันดูนะครับ ซึ่งการ Enchant เนี่ยจะใช้ Event Shard of Infinity Star นะครับ ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ อันนะครับ ช่องที่สี่เนี่ยจะใช้ สิบห้า ช่องที่สามใช้ สิบห้า แล้วก็ช่องที่สองเนี่ยใช้ ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการ reset เนี่ยจะใช้ Silver Wire สิบแปด อันในการ reset หนึ่งครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาลองทดสอบออฟกันเลยนะครับผม ไอเทมที่ได้ออฟครั้งนี้ก็คือ Protect Cloth นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้น option กันนะครับผม ก็ Infinity Star เนี่ยตอนนี้ราคาขายมันอยู่ประมาณ สองแสน นะครับ ก็ซื้อมา ห้าสิบ อันก็ราวๆสิบล้านครับ สิบล้านก็ สองร้อย บาท เออ ไม่แพงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุ้น option กันดูนะครับ ช่วย option ค่าสี่ ช่องที่สี่เนี่ยจะเป็น option ที่ไม่ค่อยจะดีมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น stat นะครับ สี่ สาม สอง สี่ กับสามเนี่ยจะเป็น stat นะครับ ส่วนช่องที่สี่เนี่ย อาจจะมี option ที่ดีได้นะครับผม ต้องลุ้นช่องที่สองนะฮะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็น stat ธรรมดาก่อนนะ ใช้ไปสิบห้าเม็ดก็ราวๆสองแสนคูณสิบห้าเท่าไหร่วะสามล้านแล้ว สาม สาม สี่ เออ ใช่ประมาณสามล้านนะ option <laughs> อาจจะช่องที่สี่เนี่ยอาจจะได้ของมันไม่คุ้มเท่าไหร่ stat ที่ได้ไม่น่าจะคุ้ม โอเค มาแล้วครับผม ช่องที่สี่ โอ้โห luck บวกหนึ่ง สามล้านได้ luck บวกหนึ่งนี่อาจจะไม่คุ้ม โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้น เดี๋ยว โอเค ไป ส่วนลุ้นช่องที่สอง stat นี่คุณจะได้สามขึ้นนะ ถึงจะเป็น stat ที่น่าใช้นะครับผม ได้ luck หนึ่งนะครับ luck หนึ่ง หินหนึ่ง โอ้ อาการไม่ค่อยดีเลย <laughs> จะไปลุ้นช่องสุดท้าย <laughs> เอ๊ะจะได้ option ดีๆหรือเปล่า เออ ช่องที่สอง ช่องนี้ option สิบสี่ล้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลุ้นช่องที่ <laughs> ช่องที่สองแล้วครับ ถ้าเป็นแดงหมดนี่แสดงว่าห่วยนะสิบล้านสองร้อยบาทนี่หายวับไปเลย เฮ้ย โอ้โห ได้ critical level สามนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะฮะ critical level สาม สูงสุดมัน critical level สี่นะฮะ ได้คริบวกมาสี่นะครับผม อืม เอ่อ ถ้าเราเล่นตรงสายอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์นะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเราจะมี ขึ้นมาสี่จริงหรือเปล่า โอเค นี่เรามีอยู่แล้วเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ critical เดี๋ยวใส่นี้ บวกไปอีกสี่ นะครับ ก็จะเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เอ๊ะ ทำไมได้เจ็ดสิบหกวะ อ๋ออ๋อมันอาจจะบวกค่า luck ให้เราด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเลย ผมเลยได้ luck เพิ่มมาอันนึงเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ โอเคของผม luck หกสิบบวกแปดนะครับ ได้ luck มาหนึ่งด้วย แล้วก็เลยได้ ได้ค่า critical เพิ่มมาหก อ๋อ เพิ่มมาห้าดิสี่บวกหนึ่งนะฮะ โอเคสำหรับการออฟ option สิบล้าน <laughs> ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ นี่ถ้าไม่รีบนะฮะ อาจจะรอให้ช่วงที่มัน ราคามันจะลงกว่านี้ได้นะฮะ หรือว่าจะแพงกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าราคาลงกว่านี้ มากกว่านี้เหลือเม็ดละแสนเนี่ย มันก็ทำให้ option ที่เรามา option เนี่ยมันถูกลงนะครับ อาจจะทุนครั้งหนึ่งออฟละห้าล้านนะครับ อืม แต่ตอนเนี้ย option มันยังราคามัน ไอดวงดาวที่จะมาใช้ออฟเนี่ย ราคามันก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นการออฟมันก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับ ครั้งนี้ก็ใช้งบในการออฟประมาณสิบล้านนะฮะ ก็ได้ของมาก็ ถือว่าพอใช้ได้นะ ได้ stat ที่ไม่ใช่ stat ทั่วไปอะปกตินะครับ โอเค ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ